อ่ะเรามาเล่นเกมกันดีกว่าครับผมมีรูปสองรูปให้ทุกคนดูนะครับรูปแรกเนี่ยคือรูปปากกระจับรูปที่สองก็คือรูปของปากกระจับทั้งสองรูปเนี้เป็นปากกระจับทั้งคู่ครับแต่จะมีรูปหนึ่งครับที่เป็นรูปที่หมอผ่าตัดให้กับคนไข้แล้วก็จะมีอีกรูปหนึ่งครับที่คนไข้ได้ปากแบบนี้ตั้งแต่เกิดลองเดาดูสิครับว่ารูปไหน ติ๊กตอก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  เฉลยครับรูปขวามือครับคือรูปที่หมอทำปากให้ ดูแทบไม่ออกเลยใช่ไหมครับว่าปากกระจับธรรมชาติกับปากกระจับที่ทำออกมาแล้วเป็นทรงธรรมชาติเนี่ยมันเหมือนกันมากๆเลยนั่นเป็นเพราะว่าสิ่งที่หมออาร์มให้ความสำคัญในการทำปาก ก็คือทำให้เหมือนไม่ได้ทำแต่มีความเปลี่ยนแปลงและดูหวานละมุนขึ้นกระจับไม่ควรจะต้องชัดเกินไปสมัยนี้เทรนด์ไม่ได้เน้นแบบนั้นแล้วเราเน้นเทรนด์ธรรมชาติเน้นแบบว่ามีปากกระจับแต่เกิดเพื่อนคุณที่เจอคุณอะหลังจากที่คุณไปทำปากมาเขาจะยังไม่ทันดูออกทันทีนะครับว่าคุณทำปากมาหรือเปล่าส่วนคนที่ไม่เคยเจอคุณมาก่อนเขาก็จะมองคุณเหมือนเป็นรูปซ้ายมือครับว่าเป็นปากกระจับธรรมชาติที่ไม่เคยผ่าตัดมาก่อนเลยหลายๆคนก็จะสงสัยว่าอ้าวแล้วเราจะแยกยังไงดีระหว่างปากกระจับธรรมชาติกับไม่ธรรมชาติถ้าทำมาดีๆจริงๆเนี่ยผมบอกตามตรงเลยนะครับแยกไม่ออกเป็นธรรมชาติเหมือนกับว่าได้ปากแบบนี้ ตั้งแต่เกิดคุณพ่อคุณแม่ให้มาแต่ทั้งหมดที่หมอพูดมามันก็เป็นความชอบเฉพาะตัวเป็นความชอบส่วนตัวเฉพาะของหมอนะครับแล้วคุณล่ะครับที่ดูคลิปนี้คุณชอบปากกระจับธรรมชาติหรือชอบปากกระจับชัดกันแน่